ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รณกฤตครับผม
ครับ มีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังวันนี้สำหรับเซนเมดมีอะไรตื่นเต้นบ้างครับวันนี้พี่วิโรจน์ครับเชิญเบื้องต้นเนี่ย
<laughs> มีหลายเรื่อง นะครับ พี่รณกฤตมีเวลาให้ผมกี่นาทีครับผม
เอาเรื่อง เดี๋ยว พี่วิโรจน์ก็พูดไป ตามที่ท่านสะดวกเลย นะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้
เอางี้ดีกว่าผมว่าพี่รณกฤตถามลีดดีกว่าแล้วผมตอบดีกว่า นะ
เอาเบื้องต้นก่อนผม
พี่ถาม
ครับผมจะถามดรวิโรจน์ก่อนว่า เอาเล่าธุรกิจให้เราฟังก่อนว่าเซนเมดล่าสุดเนี่ย โครงสร้างธุรกิจมีอะไรบ้างเบื้องต้นก่อนเป็นพื้นฐานก่อน
ครับผมตรงนี้ผมคงใช้เวลาสัก3นาที นะครับก่อนสัก2นาทีก่อนนะฮะเราต้องย้อนกลับไปเดิมก่อนว่าเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งแต่ก่อนมีโควิดเนี่ยเราก็เป็นบริษัทจัดจำหน่ายเครื่องแพทย์ซื้อมาจำหน่ายไป นะฮะก็นำเข้าเครื่องแพทย์จากต่างประเทศมาทั้งหมดเชี่ยวชาญในวงการ ER ICU หัวใจหายใจห้องผ่าตัดนอนกรนหยุดหายใจขณะหลับพวกนี้
ครับ
พวก OPD ER ICU ห้องผ่าตัดหัวใจหายใจ หลังจากโควิดผ่านไปเราลืมไปเลยเราผ่านก้าวผ่านไปแล้วเรา มียอดขายไปจนถึง 2,000 ล้านกำไรไปถึง300 ล้านต่อปีเนี่ย พอหมดโควิดมันกลับมาสู่ ที่เดิมแต่เติบโตขึ้น จาก660เมื่อปี63เป็น830ก็เติบโตขึ้นแต่ top line เนี่ยbottom line เนี่ยเท่าเดิมประมาณสัก79ล้าน80ล้านเนี่ยเท่าเดิมเพราะเรา invest หรือ inject ไปกับธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเยอะมาก
ครับ
มันก็เกิด SG&A ที่เพิ่มขึ้นเพื่อวันข้างหน้านะครับดังนั้นปีที่แล้วเลยมันก็เลยยอดกำไรมันเลย drop ลง ก็เป็นไปตามเหตุของมันเพราะว่าช่วงโควิดมันเป็นช่วงพิเศษอันนี้
ครับ
เรารู้ดีแล้วว่า เรา2ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เราเพิ่งรู้เรารู้มา2ปีแล้วแหละว่า ธุรกิจเราเนี่ย Trading Company เนี่ยกำไรให้ตายหากำไรให้ตายไปเท่าไหร่ก็ตามแต่เนี่ย ความเซ็กซี่ของ
ครับ
business model เนี่ยมันมี fixed cost เยอะ มันมี fixed cost เยอะการแข่งขันมันสูงนะครับแล้วก็การเติบโตแบบยั่งยืนเนี่ยมันน่าจะยากมันต้องใช้ความสามารถของบุคลากร
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นต้นที่เก่งอ่ะเอาว่าง่ายๆเถอะอะไรดังนั้นเนี่ยหรือเจ้าของโรงงานก็มีแรงกดดันผู้ซื้อก็มีแรงกดดัน fixed cost มันสวยงามมาก เราก็พยายามที่จะ transform แต่การ transform เราเนี่ยเราไม่ต้องการ diversify ไปสู่ธุรกิจที่เราไม่เคยทำ เราต้องการ transform ไปสู่ medical service Medical Service ที่ relate กับสินค้าเดิมและลูกค้าเดิมของเรา
ครับ
ที่ relate กับสินค้าเดิมและลูกค้าเดิมของเราแต่เราไม่ต้องการสร้างโรงพยาบาลเองเราไม่ต้องการสร้างคลินิกเอง นะฮะเพราะว่า อันนี้เราก็เลยตั้งบริษัทขึ้นมาหนึ่งบริษัทเป็นบริษัทลูก คือ SMDX นะฮะ ที่ถือหุ้นโดย SenseMed หรือ SMD เนี่ย 100% นะฮะไอ้ SMD นี่ก็เกี่ยวทำเกี่ยวกับอะไร ไอ้ SMD เนี่ยก็ทำอย่างเหมือนเดิม ER ICU หัวใจหายใจห้องผ่าตัดก็ทำเหมือนเดิม แต่ตัดเรื่อง
ครับ
sleep เนี่ยออกมาอยู่ใน SMDX เพราะว่า SMDX จะทำเกี่ยวกับ sleep sex SMDX จะทำ X เนี่ย stand for medical X service excellence ไม่ได้ stand for แบบ exponential เหมือนพวก Bitkub Bitcoin อะไรของเขานะฮะ
ครับครับ
X เรา stand for เป็น service excellence SMDX นะฮะทำที่ธุรกิจเกี่ยวกับ sleep sex stress เป็นเฟสแรก
อืม
ปีหน้าจะเริ่มเฟส2คือ Syndrome Slim Skin แต่ Syndrome Slim Skin จะไม่ได้ใช้แบบเหมือนคลินิกผิวหนังนู่นนี่นั่นเราจะใช้เทคโนโลยีใหม่ของเราเพราะว่าการบริหารระบบสาธารณสุขเนี่ย มี5 dimension บุคลากรอาคารสถานที่เทคโนโลยีเวชภัณฑ์การบริหารการตลาด เราจะเอาเทคโนโลยีนำแต่เราจะไม่มีบุคลากรเอง เราจะไม่มีอาคารสถานที่เองเพราะเดี๋ยว
อืม
EBITDA สวยมากเลยแต่ EBIT หรือ Net Profit มันไม่ดีเพราะมันเป็นค่าเสื่อมเยอะ
ครับ
นะฮะ
ครับ
เวชภัณฑ์เราไม่เกี่ยวระบบการบริหารเราตลาดเราไม่เกี่ยวแต่เราอาจจะแนะนำให้ได้เรา จะเข้าไป get involved ในเฉพาะเทคโนโลยีของเรา นะฮะอันนี้ตั้งไปก่อน
ครับ
SMDX ที่เกี่ยวกับ Sleep Sex Stress เฟส1เฟส2คือ Syndrome Slim Skin อีกธุรกิจหนึ่งของเราก็คือ SMDI
ครับ
I stand for Imaging นะฮะ Imaging for Change นะฮะ Imaging for Change ไอ้ Imaging เนี่ยเราก็จะขายพวก
อืม
ขายแล้วก็เช่าซื้อเช่าใช้พวก CT MRI พวกเวชศาสตร์นิวเคลียร์ MI หรือ CT PET CT หรือ PET MR แล้วก็ซึ่งตัวละประมาณ20ล้านถึง800ล้าน
อืม
ซึ่งตัวละ20ล้านถึง800ล้านคาดว่า ปีนี้เนี่ยคงจะรับรู้รายได้ได้ไม่มากคงไม่เกิน200ล้าน รับรู้รายได้
ครับ
เพราะกระบวนการในการซื้อผลิต ซื้อสั่งซื้อทำสัญญาผลิต3เดือนส่งลงเรือมาอีก2เดือนแล้วก็ติดตั้งอีก2เดือนตรวจรับทดลองใช้อีก2เดือนสิ้นปีก็ได้คงได้แค่ ไม่เกิน200ล้านแต่ของบริษัทนี้แต่
อืม
backlog หรือ order intake อยู่น่าจะเยอะมากน่าจะ 700-800 ล้านได้น่าจะ
อืม
นะฮะคือ order intake น่าจะเยอะมากแล้วมันก็จะไปรับรู้รายได้ปีหน้า ไองานของปีหน้าก็จะไปรับรู้ได้อีกปีหนึ่งเป็นต้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนของการ ซื้อมาจำหน่ายไปจะให้เช่าจะซื้อขาดหรือจะเช่าใช้เช่าซื้อเช่าใช้เช่าซื้อก็คิดดอกเบี้ย ร้อยละเท่านั้นเท่านี้รวม service warranty เพราะเครื่องพวกนี้มันแพง ไอ้ค่า service ต้องร้อยละ10ต่อปี
ครับ
ซึ่งจะร้อยละ10ต่อปีไอ้พวกนี้มัน service มันจะแพงนะฮะดังนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะคิดไปเลย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเครื่อง ไอ้เมื่อกี้เป็นรังสีวินิจฉัย รังสีวินิจฉัยมันจะ different world กับรังสีรักษา ปัจจุบันเขาบอกเขามีงานวิจัยมาแล้วว่าในอนาคตเนี่ย คนเราเนี่ย5คนจะเป็นมะเร็ง1คน
อืม
แต่ว่าเป็นเขามีงานวิจัยมาแล้วเป็นมะเร็งเป็น tumor หรือเป็นมะเร็ง1คนแต่ว่า ด้วยเทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยการ screening การตรวจเลือดการทำนู่นนี่นั่นเนี่ยเราจะทราบเร็วขึ้นว่าคนนี้เป็นมะเร็ง จะทำให้การฉายแสงเนี่ย
ครับ
มีประสิทธิภาพมากขึ้น หากว่าเป็น tumor เป็นแค่ก้อนเนื้อหรือว่าเป็นมะเร็ง stage 1 stage 2นั้นหากว่าฉายแสงด้วย Linac เนี่ย ร้อยละ95จะหาย อีก 5% จะตายด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่
อืม
ว่าไปแต่ถ้าเกิดเป็นมะเร็ง stage 3 stage 4เนี่ย ร้อยละ95จะตาย 5% จะฟลุกหาย
ฮะ
ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งเร็วขึ้นด้วยเทคโนโลยีอื่นๆที่ระบบการตรวจเลือดระบบการคัดกรองหรือว่า low dose CT ทำให้เราทราบเร็วว่าเราเป็นมะเร็งเนี่ย การรักษามะเร็งเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
และจะมีโอกาสหายมากขึ้นนั่นเป็นที่มาของการทำ feasibility study และจะนำเสนอบอร์ด ว่าเราจะทำศูนย์ เนี้ยศูนย์รังสีรักษาเนี่ยร่วมทุนกับรัฐเราจะไม่ทำตัวเป็นคู่แข่งกับคู่ค้า
อืม
ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็น sleep อะไรก็ตามแต่ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นศูนย์ wellness ศูนย์ sleep เราจะไม่ทำตัวเป็นคู่แข่งคู่ค้าเราจะร่วมทุนกับรัฐหรือเอกชนหรือโรงพยาบาลอื่นๆหรือเอาเครื่องไปวางเอาเครื่องไปตั้งแล้วก็เป็น
อืม
revenue sharing มา หรือจะเอาคนไปร่วมด้วยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยจะร่วมแบบไหนก็ได้แต่ไม่สร้างเอง เราจะต้องการเป็นหุ้นส่วนกับคลินิกทั่วประเทศเราต้องการที่พร้อมจะร่วมกับเราเราต้องการเป็นหุ้นส่วนกับโรงพยาบาลทั่วประเทศ
ครับ
ที่พร้อมร่วมกับเราเราจะไม่สร้างโรงพยาบาลแข่ง ไม่สร้างคลินิกแข่งทุกกรณีนี่คือ philosophy หรือปรัชญาในการดำเนินธุรกิจของเราเพราะเราต้องการให้เกิด economic of fast และ flexible ถ้าเกิดเราสร้างไปแล้วมันไม่ flexible มันเวลามันเปลี่ยนแปลงอะไรมันยากโอเคไหมฮะนี่คือ philosophy หรือปรัชญาในการดำเนินธุรกิจบอร์ดก็อนุมัติมาว่าโอเค
ครับ ครับ
ใน1ศูนย์เนี่ยมันลงทุนประมาณสัก200กว่าล้านโดยประมาณ200กว่าล้านโดย
อืม
บอร์ดก็อนุมัติบอกทำ3ศูนย์ ทำ 3ศูนย์6ก็ลงทุน600ก็เงินก็กู้มา
600
ก็แบงก์ก็6บาทแบงก์ก็ลงทุน6บาทแบงก์ก็ให้5บาทเราลงทุนเอง1บาทก็ไม่มีประเด็นก็ถือว่าเราก็โครงการของเราเนี่ย debt ratio เรายังต่ำอยู่ประมาณ 0.2 นะฮะแล้วก็ในโครงการของเราใน feasibility study ของเราเนี่ยdebt service coverage ratio ของเราเนี่ยแบงก์พอใจ แบงก์พอใจแบงก์ก็ให้เรามาเราถือว่าเราเจรจาได้ดี แต่คำว่าเจรจาได้ดีมันอยู่ที่ feasibility study กับ service debt coverage ratio ด้วย นะฮะใช่ไหมฮะไม่งั้นแบงก์เขาคงไม่ให้นะฮะงั้นเราก็เลยว่าถือว่า การที่แบงค์ให้
30 นี่ 30นี่ดรจะเริ่มสร้างเมื่อไหร่
คือทั้งหมดต้องประมูลหมด
ประมูล
ทั้งหมดต้องประมูลหมดนะฮะแต่จะบอกไม่ได้ว่าที่ไหนถ้าบอกไปปุ๊บผมจะผิดระเบียบราชการทัน
เรา เห็นนะเราไอ้30นี่คือเรา stand alone หรือว่าเรา ไปสร้าง
อยู่ในโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
คืออย่างนี้พี่ธนกิจครับคืออย่างนี้ เราต้องยอมรับก่อนว่าคนไข้โรคไตกับคนไข้มะเร็งเนี่ยจะคล้ายกันอย่างหนึ่งคุณไม่จ่ายเอง ที่นี่
อืม
โอ้โหน่าดีมากเลยอยากใช้บริการมันสวยงามมันเข้าไปแล้วมันผ่อนคลายมาก คนเป็นมะเร็งค่ารักษามะเร็งเนี่ย คอร์สหนึ่งต้องมี1.5 แสน รวมเคมีบำบัด
ครับ
รวมในกรมบัญชีกลางให้เบิกประกันสังคมให้เบิกสปชให้เบิกทำไมคุณต้องจ่ายเอง
อืม
มีแต่ส่วนน้อยซึ่งส่วนน้อยนี้ไม่ใช่ลูกค้าของเราไม่ใช่ target เราไม่ใช่ targeting ของเรานะฮะโอเคไหมฮะคนเป็นมะเร็งทุกคนจะต้องเบิกก่อน และสามารถจ่าย on top ได้อะไรจ่ายก็จ่าย on top ได้แต่ fundamental เราต้องเบิกก่อนเหมือนโรคไต ฉันไม่เบิกอ่ะฉันจะไปศูนย์นี้ฉันจ่ายได้ครั้งละ 4,000 น้อย มีแต่น้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปตั้งในโรงพยาบาลก็เพื่อย้ายคนไข้เบิกได้นั่นเอง
อย่างนั้น feeder สำคัญที่สุดและคุณบริหาร
ใช่ไหมฮะ
cost นะฮะ feeder เนี่ยสำคัญที่สุดไม่ใช่ บอกเมื่อกี้เราบอกว่าบุคลากรอาคารสถานที่เทคโนโลยีเวชภัณฑ์การบริหารการตลาดคนเป็นมะเร็งไม่ต้องบริหารการตลาดเพราะมะเร็งเนี่ยมันเป็น geographic เช่นผมพูดให้ฟังว่า พระนั่งเกล้านนทบุรีไม่มีศูนย์รักษามะเร็ง นะฮะอยุธยาไม่มีสุพรรณบุรีไม่มีนครปฐมไม่มีกาญจนบุรีไม่มีนะฮะ สิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทไม่มีแต่สระบุรีไม่มีแต่มีที่สถาบันมะเร็งลพบุรีที่ปทุมธานีไม่มีแต่ว่ามีของกรมการแพทย์ที่ฝั่งซ้ายที่ธัญบุรีนั้น geographic มันจะสำคัญ geographic เพราะฉะนั้นบอกว่าคนอุดรอยากมารักษามะเร็งกรุงเทพมันจะแต่ทุกอาทิตย์ก็
อืม ดรกำลังจะบอกผมว่าศูนย์รักษามะเร็งด้วยเครื่อง Linac ของเราเนี่ยจะไปตั้งในสถานที่ที่ยังไม่มีใช่ไหม
โรงพยาบาลรัฐต้องโรงพยาบาลรัฐเพราะเขามี
ไม่มี
feeder
ที่ยังไม่
กรมบัญชีกลางสปสช แล้วก็ปกสไงประกันสังคมที่เบิกได้ไง
ทีนี้ ผมเข้าใจละทีนี้ในแง่ของ เราไปตั้งที่โรงพยาบาลแล้วมีการ service แล้วเนี่ย revenue sharing คิดยังไง
อันนี้น่าจะเป็นความลับทางการค้าถ้าผมให้สัมภาษณ์ไปนะแต่ว่าหลักการของเราแล้วเนี่ยการทำ
ความลับ เราคาดว่าไม่เป็นไรเข้าใจด้วยความรักการค้า คาดว่า3เครื่องที่ตั้งเนี่ย มันทำให้รายได้ของเซนต์เมดเราเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นยังไง อันนี้ตัวเลขพูดได้
ดี โอเค
ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไง
อันนี้
ใช่ไหมฮะ
ทุกโครงการเนี่ยสัญญาผมต้อง8 ปีถ้า8 ปีไม่8 ปีผมไม่ทำ อันนี้อันที่หนึ่งก่อน
ครับ สัญญา8 ปี
อันที่หนึ่งก่อน Capital Cost เนี่ย Capital Cost เนี่ยผมคิด 10% นะ Capital Cost เนี่ยคิด
อืม
10% IRR เท่าไหร่ผมบอกไม่ได้นะฮะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นความลับทางการค้านะฮะเป็น
ครับ IRR มันก็ต้องมี
แต่
เอา range ของมันแหละเช่น 15% ผมถามอยู่ว่า
Whatever whatever แต่ whatever
นี้ ใช่ไหม
นะ
ต่อปีต่อปี
whatever ถ้าต่ำกว่า ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะถูกไหมฮะอันนั้นถามว่า ถ้าพี่จะถามผมว่าแล้วมันจะเป็น IRR เท่าไหร่เนี่ยมันจะติดอย่างนึงพี่อย่างงี้พี่ลงทุนกิจอย่างงี้ อันนี้ผมพูดได้ ถ้า IRR ต่ำกว่าสูงกว่า
ครับ
12 เนี่ย หัก Capital Cost รัฐห้ามเอกชนลงทุน รัฐต้องลงทุนเอง
อ๋อเพราะฉะนั้นก็
อันนี้เกี่ยว อันนั้นทำให้ผมพูดไม่ได้
IRR ห้าม 12 ใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันกำไรเยอะเนี่ยรัฐลงทุนเองดีกว่า
ไม่ ถ้า
เข้าใจ
IRR ต่ำกว่า 12 รัฐห้ามลงทุนเองต้องไปให้เอกชนมาลงทุน แล้วพอเอกชนลงทุนเอง รัฐก็ไปยึดกลับมาทำเพราะว่ากำไรดีแล้ว เอกชนก็บอกว่างั้นขอสัญญา 8 ปี แล้ว 8 ปีคุณจะทำเองเรื่องของคุณ แต่ไม่ได้หมายความว่า ผมพูดไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่า IRR 12 แล้วผมจะทำโอเคไหมฮะ มันจะต้องมีเทคนิคอะไรอื่นๆซึ่งตรงนี้ผม
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เป็นไรเราก็ยืน base ไว้ว่า IRR 12ไว้ก่อน จริงไหม เรา base ไว้ตรงนี้12
เอาเป็นว่า
ได้ใช่ไหม
ผมขอไม่ตอบเอาเป็นว่าผมขอไม่ตอบ เพราะว่ามันเกี่ยวกับระเบียบราชการ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
สมมุติว่า เงินลงทุนประมาณสัก600-700 ล้านเนี่ย รายได้ต่อปี ก็เทียบจาก IRR นั่นแหละ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเป็นรายได้ที่จะเข้ามา
แต่ว่าเอางี้พูดได้ง่ายอ่ะ
ในเซนต์เมด
capital cost เนี่ย capital นั้น คือต่อศูนย์เนี่ยกำไรต้องมีถึง3ต้อง40ล้าน50ล้าน30 40ล้าน
โอเคโอเคก็เห็นตัวเลขละ
ต่อปี ต่อ 3 ต่อปีโดยประมาณนะโดยประมาณนะโดยประมาณไม่
ตัวเลขละ
confirm อะโดยประมาณเพราะว่าจริงๆเราควรพูด top line ไม่ควรพูด bottom line อะแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่า หมายความว่านี่คือเมื่อ run เต็ม100%ใช่ไหมกำไรในศูนย์หนึ่ง
ครับ
โดยใช้เครื่องตัวนี้เนี่ยก็ต้องมี 40 ล้าน
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันใช้เวลาแค่ 3-4 เดือนนะในการ run 100% เพราะ feeder มันมีอยู่แล้ว
ครับ
feeder เนี่ย
มันจะเริ่ม
คนในท้องที่ ใน geographic นั้นเนี่ยมีอยู่แล้ว
เริ่ม อย่างนี้ตัว แต่ละโปรเจกต์เนี่ยเอาสามโปรเจกต์เนี่ย ติดตั้งครบเมื่อไหร่เริ่ม run เมื่อไหร่
คืองี้
ครบเลย run 100%เมื่อไหร่
กระบวนการ3โปรเจกต์นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะเสนองาน3งานเราจะได้3งาน3โปรเจกต์เราจะได้3งานเราจะเสนอเป็น10แต่เราจะทำแค่3เพราะเราเตรียมเงินเพราะธุรกิจเรามีหลายธุรกิจไงมี
ครับ
SMDX มี SMD นู่นนี่นั่นเราก็ต้องบันเพราะว่าเราความสามารถในการก่อหนี้
เข้าใจแต่ว่า ตัว
นึกออกไหม เพราะฉะนั้นพี่ต้องเสนอ
ตัวธุรกิจตัวนี้ เข้าใจเพราะว่าตัวเลขที่ดรพูดมาเนี่ยแต่ละศูนย์ในกำไร 40-50 ล้านเนี่ยถือว่าตัวเลขใหญ่นะถ้าเทียบกับไซส์ของกำไรของเซนเมด เพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามถามว่าเอ้าศูนย์แรกก็ได้ ศูนย์แรกเนี่ยจะเริ่มรันรับรู้เมื่อไหร่
คืองี้มันชนะกันภายในปีนี้แหละมันจะชนะรูปออกมาภายในปีนี้แหละแต่กระบวนการสร้างเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ
ภายในปีนี้
6-7 เดือนติดตั้งทดลองระบบก็อีก
โอเค
2-3 เดือนปลายปีหน้านะมันถึงจะเริ่มรับรู้รายได้ได้
เพราะปลายปีหน้าเนี่ยคิดว่า30นี่เกิดครบไหม
ต้องครบต้องครบแต่ว่าเพื่อจะครบเนี่ยต้องครบเพื่อจะครบเนี่ยคุณจะแข่งงานเป็น10
โอเค ครับ นั่นหมายความว่าปี69เนี่ย ตัว30เนี่ยควรจะรับรู้รายได้เต็มศักยภาพในปี 69 ซึ่งถ้าดร.พูดตัวเลขมาคร่าวๆณวันนี้สมมุติว่าแต่ละศูนย์กำไร40ล้านอ่ะ
ใช่ ใช่
ในปี 69เนี่ยก็ต้องเข้าบริษัทไปกำไร120ล้าน
ครับ
เป็นพื้นฐาน
ครับ
นะเป็นพื้นฐาน
ใช่ และเรามีโครงการจะ spin off
นะครับ spin-off ด้วยอ๋อใช้ spin-off มาเป็นบริษัทเข้าตลาด ก็ว่าไป
ผมไม่ออกผมไม่ออกหุ้นกู้ผมจะเพิ่ม fund flow ในการ spin off
อันนี้คือสิ่งที่เซนเมย์กำลังตั้งเป้าไว้ว่า ในปี 69หรือปี70เนี่ย
ครับ
บริษัทลูก อาจจะเข้าตลาด นะใช่ไหม
ไม่เข้าตลาดมัน5 ปีสิแต่ว่ามันก็ต้องกำไรต่อเนื่อง3 ปีสิ
โอเคเข้าใจแล้ว
อ่ะแล้ว SMDX ผมก็ spin off ผมไม่ออกหุ้นกู้ผมจะ spin off เพิ่ม fund flow โดยการออกหุ้นอันดับแรกก่อนเบ่ง debt ก่อนเพราะตอนนี้ debt เราแค่ 0.2 เราจะเบ่งที่ 2.5 ก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วก็นี้ก่อนอันดับหนึ่งเราเบ่ง debt พอเราเบ่ง debt เสร็จแล้วเราเพิ่ม fund flow โดยการ spin off ผมไม่ได้หวงไอ้สิทธิ์ไอ้หุ้นที่ผมถืออยู่ ผมต้องการให้ออฟฟิศผมก้าวหน้าครับผม
ก็คือ วันนี้ดร.จะมา present ว่า SenMate X ตัวนี้แหละ จะเป็นธงใหญ่อันหนึ่งของ เซนเมด ในอนาคต
SMDX และ SMDI ต่อคืออย่างนี้ธุรกิจของผมเนี่ยเป็นธุรกิจแบบชาวนา
ครับ
คือพ่อและแม่เนี่ยเป็นชาวนาแต่ลูกผมต้องทั้งสองคนจะเป็นพญา
โอเค
เพราะมันเป็นธุรกิจ medical service เป็นธุรกิจบริการมี recurring มีเป็น
ครับ
medical service และมี recurring income พ่อแม่
ถ้าดูอย่างนี้นะครับถ้ากับ SenMate X เนี่ย น่าจะเป็นตัวที่สร้างกำไร ในสัดส่วนกำไรที่สูงที่สุด
ไม่ฮะไม่ฮะ
ในอนาคต
พี่รณกิจอาจจะจำผิดนิดนึง SMDX เนี่ยมันจะเรียกว่า SMDX SMDX เนี่ยทำ wellness sleep sex stress syndrome spirit ไอ้ sleep sex stress syndrome slim skin SMDI ทาง SMDI ทำเรื่องรังสีและวินิจฉัยและรังสีรักษา
โอเคเข้าใจก็คือตัว30นี่นะคืออยู่ที่ SMDI ใช่ไหม
SMI
I อ่ะ
Imaging for Change อันนี้ X กับ
เข้าใจ
I เนี่ย ผม assume ว่า X ต่างหากที่จะ sexy more sexy กว่า
เพราะว่า X มีหลายธุรกิจแล้วเป็นธุรกิจเดิมที่ทำอยู่ตั้งแต่แรก
Sleep เป็น megatrend ไง Sleep ตอนนี้ megatrend เนี่ยมันคือสองอย่าง Sleep เป็น wellness Sleep Sex Stress Syndrome เพราะประเทศไทยต้องการให้รัฐบาลไทยต้องการให้ประเทศไทยเป็น medical hub ถูกไหมฮะ Sleep Sex Stress Syndrome Spirit Skin เนี่ย Slim Skin เนี่ยมันเติบโตดีอยู่แล้ว แต่ไอ้มะเร็งเนี่ยมันรัฐบาลไม่ต้องการให้เป็น megatrend หรอก แต่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ด้วย behavior ด้วยอาหารการกินพฤติกรรมของคนมันเกิดขึ้นเอง
ทีนี้ผมถามว่าในทุกผมขอมองภาพไปอีก3ปีข้างหน้าเมื่อทุกอย่างมัน complete แล้ว
ดังนั้น ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นฝั่ง
ครับ
X ซึ่งเป็นธุรกิจที่เซนเมดทำมาตั้งแต่แรกเลยไม่ว่าจะเป็น sleep test นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กส์เรื่อง
ครับ เก้าอี้ขมิบครับผม
มะเร็ง นะนี่คือส่วนของ X นะ
X
แล้วก็ส่วนของ I เมื่อกี้
Service Excellence
I เมื่อกี้คือเครื่องฉายเนี่ยที่ผมจะตั้ง30เนี่ย ผมมองภาพไปอีก3ปีข้างหน้าว่าสมมติทุกอย่างมัน complete แล้ว2ส่วนนี้นะครับจะมี spin off อะไรส่วนไหนก็สุดแท้แต่ ผมอยากทราบตัวเลขนิดนึงว่า X เนี่ย จะมีสัดส่วนเอาเราพูดสัดส่วนรายได้ดีกว่าสัดส่วนรายได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ I สัดส่วนรายได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์
โอเค
ไม่เห็นภาพชัดนิดนึง
เราตั้งเป้าอย่างนี้ฮะ เราตั้งเป้าอย่างนี้เลยฮะว่า ปีหน้าเนี่ย ปีนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดการ delay ในการก่อสร้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
เอาปีที่ complete เอาปีที่ complete ดีกว่าเพราะว่าถ้าเรานับในปีที่มันก่อสร้างมันไม่เห็นภาพอยู่แล้วเอาปีที่ complete ผมคิดว่า
มาปีหน้าดีกว่าปีหน้าดีกว่า ปีหน้าเนี่ยสำหรับปลายปีหน้าผมน่าจะพูดได้นะไม่น่าจะผิดระเบียบอะไรกลตอะไรนะ
ครับ
กำไรเราไม่มีทางต่ำเฉพาะ X ไม่มีทางต่ำกว่า120 ล้าน
ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือ
แล้ว
X ปัจจุบันเนี่ยคือธุรกิจของปัจจุบันเราคือ X เกือบทั้งหมดเลย
ไม่ X เป็นแค่ ไม่ใช่สิ SMD I ต่างหากที่มันครองอยู่ประมาณ 70-80% เอ้ยไม่ใช่แม่
ณปัจจุบันนี้นะ
เซนเมติไอที่บอกพ่อแม่เป็นชาวนาเนี่ยที่เกี่ยวกับ ER ICU หัว ER ICU ห้องผ่าตัดเนี่ยมันครองอยู่ไงไอพ่อแม่มันก็ยังทำอยู่ไงพ่อแม่ก็จะเติบโตแบบออร์แกนิกไปแต่ให้ลูกเติบโตแบบ
ครับ
inorganic
ครับ
ครับผมครับผม ฉะนั้นหมายความว่าปีหน้า
พ่อแม่คือ SMD ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ตัวลูกคือ SMDI
ใช่
และ SMDX มีลูก 2คน
ใช่ ใช่
เพราะธุรกิจของแม่ปัจจุบันเนี่ยมันยังรันอยู่เช่นในปีที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจของแม่เนี่ยแม่เป็นชาวนาเนี่ยกำไร79ล้าน
ใช่ กำไร อาตีสัก80แล้วกันอ่ะ
ถูกไหมนี่ผมพูดถูกนะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะต่อไปเนี่ยลูก2คนจะมาเพิ่มกำไรอีก2ขาให้กับบริษัท จริงไหม
ขาละ120
ขา120โดยประมาณ
ครับครับ
ก็นี่แหละคือตัวเลขที่แล้วแม่เนี่ยในปีหน้าเนี่ยแม่โตกี่เปอร์เซ็นต์เฉพาะแม่อย่างเดียวนะชาวนาเนี่ย ปลูกข้าวได้โตกี่เปอร์เซ็นต์
ออร์แกนิก ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ไม่10 15 20พอเพราะว่าเราจะไปทุ่มทุนทุ่มเวลากับ
โอเค
ธุรกิจที่ให้ลูกเป็นพญา
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็กำลังจะ
ครับ
ต่อจิ๊กซอว์นี้แหละว่า สมมติปีหน้า ตัวแม่ก็ทำงานของแม่ไปก็จะเริ่มมีลูกรายได้ลูกเริ่มเข้าบ้างบางส่วนในปีหน้า
ครับ ครับ
ปลายปีหน้าใช่ไหม
ปลายปีปลายปี
แม่ก็ประมาณสักกำไรอาจจะ100 ล้าน ตัวลูกก็เริ่มทยอยเข้าและตัวลูกจะทยอยเข้าเต็มที่ประมาณสักปีเท่าไหร่ ปี
คืองี้
ถัดไป
พี่รณกิจผม recap ใหม่เดี๋ยวผม recap ใหม่ขอนิดนึงว่าไอ้แม่เนี่ยมันไม่ต่ำกว่า80อยู่แล้วล่ะ80ถึง100แล้วปีนี้ก็ว่ากันไปไอ้แม่เนี่ยนะ ไอ้ลูกเนี่ยปีนี้มันไม่เท่าไหร่ปีหน้าไอ้ลูกฝั่ง X เนี่ย SMDX เนี่ยมันจะได้ปลายปีเนี่ย120แต่ไอ้
ครับ
ลูกฝั่ง SMDI เนี่ย มันจะกำไรที่การขายเครื่อง ซึ่งน่าจะเกือบพันล้าน มันจะมีกำไรของมันประมาณสัก 70-80 แล้วก็ตามแต่เนี่ยแต่ไอ้ศูนย์รักษามะเร็งเนี่ยมันยังไม่เกิด มันเกิดแล้วแต่ไม่รับรายได้
โอเค ที่ศูนย์รักษามะเร็งมันก็เป็น
มันเกิด
sharing มันเป็น sharing จากโรงพยาบาล
มันใช้เวลาก่อสร้างอยู่ มันใช้เวลาก่อสร้างอยู่แต่มันจะกำไรจากการขายเครื่อง
ครับ
ที่ธุรกิจมันมีสองขาไงไอ้ SMDI อ่ะขายด้วย
เข้าใจ
เช่าด้วยแล้วก็ให้บริการไอ้ให้บริการมันยังไม่ได้รับรู้รายได้และรู้กำไรนะเรารู้รายได้กำไรแต่ว่าไอ้การขายเนี่ยมันรับรู้รายได้ได้ มันมี ลูกหนึ่งลูกสองไอ้ลูกสองก็ยังมี 2.1 และ 2.2 ถูกไหมฮะ
ครับครับ
นะครับมันต้อง recap อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะงงฮะครับผม
โอเคเพราะนั้นก็ผมก็เอาภาพกว้างๆชัดแล้วล่ะเพราะว่า เท่ากับว่าเราก็จะเป็น3ส่วนนั่นเองก็คือเป็นตัวแม่ SMD Cenmate ตัวแม่
ครับ
แล้วก็ตัว Cenmate I นะตัวลูก 1ข้างแล้ว
ครับ
Cenmate X อีก1ข้างซึ่งทั้ง3 บริษัทเนี้ย
ครับ
บริษัทซ้ายกับขวาเนี่ยก็จะคิดว่าจะให้120ล้านต่อบริษัท
ครับ
ส่วนแม่ก็ออร์แกนิกไปชัดเจนนี่คือชัดเจน3 ส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ เพราะว่าแม่มันใช้คนเยอะ แล้วมันไม่ได้เป็น medical service มันไม่ได้มี
ครับ
revenue sharing มันเป็น seasonal
ครับ
ครับครับ
ก็โอเควันนี้ก็ได้ภาพชัดเจนแล้วก็เห็นแล้วว่านี่คือพัฒนาการก้าวสำคัญของเซนเมทที่จะเกิดขึ้นต่อไป นะฮะเดี๋ยว
ครับผม
ความคืบหน้าในการก่อสร้างการให้บริการเพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราหาโอกาสหน้า มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดร.ครับ
ครับผมครับผม
วันนี้ขอบคุณดร.วิโรจน์มากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ